สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหน่วยวันปีใหม่ค่ะ ประวัติของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ชาวบาบิโลเนีย ได้คิดค้นปฏิทินครั้งแรกนะคะ โดยใช้ระยะห่างของดวงจันทร์และโลกในการนับนะคะ เมื่อครบ 12 เดือนก็กำหนดว่าเป็น 1 ปี ดังนั้นเมื่อครบ 1 ปีจะขึ้นต้นปีใหม่โดยการเริ่มจากวันที่ 1 มกราคมนะคะ จึงมีการกำหนดให้วันที่ 1 มกราคมของทุกปีเป็นวันปีใหม่ค่ะ ความสำคัญของวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือเพื่อให้เด็กๆรู้จักการเปลี่ยนปีปฏิทินนะคะ ปีพุทธศักราชหรือพศ และปีคริสตศักราชหรือคศนั่นเองค่ะ ปีพุทธศักราชหรือพศนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก 2564 เป็น 2565 ค่ะ ปีคริสตศักราชหรือคศ เราจะเปลี่ยนจาก 2021 นะคะ เปลี่ยนเป็น 2022 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปรู้จักประเพณีวันปีใหม่กันค่ะ ก็คือการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าค่ะ การปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตค่ะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเอง ส่วนการอวยพรวันปีใหม่นะคะ ก็คือ การส่งบัตรอวยพรหรือสคสนะคะ เป็นการเขียนหรือว่าพูดแสดงความยินดีคำแสดงความปรารถนาดีต่อกันนะคะ ให้พบแต่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการอวยพรวันปีใหม่นะคะ เด็กๆมีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่นะคะ เช่น การมอบของขวัญ การเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ และเลี้ยงฉลองกับครอบครัวค่ะ การจัดงานเลี้ยงแลกของขวัญกันนะคะ ในคืนวันที่ 31 ค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือว่าเด็กๆจะไปชมงานเทศกาลหรือว่าการแสดงต่างๆค่ะ และในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะคะ คุณครูก็ขออวยพรให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ เด็กๆ ด้วยความห่วงใยจากครูอ้อมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ